ทำงานออนไลน์ฮะตอนนี้อาจจะเรียกได้ว่าเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านอีคอมเมิร์ซฮะคือเก่งไอทีขายของออนไลน์ เป็นครูสอนหนังสือด้วยนะก็สอนมหาวิทยาลัยด้วย ก็เพิ่งใช้ Healy มาช่วงต้นเดือนมิถุนายน ก่อนที่จะไปเรื่อง Healy เนี่ยผมอาจจะขอเล่า background ยาวๆนิดนึง เพราะว่าผมมีประสบการณ์กับ Healy ยังไม่เยอะเนาะแต่ว่ามันเห็นผลสำหรับผมมากๆเลย ถ้าฟัง background ผมแล้วเนี่ยบางทีอาจจะตรงกับสิ่งที่พี่ๆหลายๆท่านแชร์นะฮะว่า Healy มันก็จะช่วยกับคนแบบเนี้ยได้พอดีเลย <laughs> บังเอิญผมเป็นคนแบบนั้นพอดี สมัยเด็กๆเนี่ยผมแบบเป็นคนเรียนเก่ง ความเรียนเก่งเนี่ยมันพ่วงมากับความเครียดมาก เป็นคนที่มีความเครียดสูง เนื่องจากว่าส่วนตัวเนี่ยเป็นคนช่างสังเกต แล้วก็มี sensitive นะฮะ เป็นความจำดีตั้งแต่เด็กๆเลย คือแบบเหมือนเป็นคนมีสติรู้ตั้งแต่ช่วงเล็กๆเลยครับว่าเราทำอะไรเราไปมุดอยู่ใต้โต๊ะนะ เราเสียใจมากเลยนะ เพราะว่าครูให้1บวก1แล้วเราบวกไม่ได้อะไรเงี้ยนะฮะ
อืม
ประมาณนั้นเลยตั้งแต่เด็กๆเลย ก็เริ่มรู้ตัวละก็สังเกตคนด้วยฮะเป็นคนชอบสังเกตตัวเอง สังเกตผู้คน พอเริ่มเรียนเยอะขึ้นเนี่ยเรียนม.ปลายมันก็เรียนหนักเพราะตอนนั้นมันมีโครงการแบบพิเศษของรัฐบาลแล้วแบบใครเรียนเก่งมาทางนี้สิเธออะไรเงี้ยเราก็ไปเข้าร่วมโครงการ <laughs> ปรากฏว่าตอนม.4 ครับทำข้อสอบวิชาภาษาอังกฤษคือสมัยก่อนภาษาอังกฤษก็ไม่ชอบนะเกลียดมาก <laughs> แบบรู้สึกยากมากนะนั่งทำไปแล้วแบบเครียดเหลือเกินจนรู้สึกแบบมีความรู้สึกนะแต่ว่าไม่รู้จริงหรือเปล่าเหมือนแบบเส้นสมองขาด <laughs> รู้สึกอย่างนั้นเลยแบบมันตึงแล้วมันก็แบบพัวจังหวะที่มันพัวคือเราก็เลิกทำครับก็โยนทิ้งเลยก็ไม่ไหวแล้วอะไรเงี้ยแล้วหลังจากนั้นน่ะคือไอ้ความเครียดน่ะมันคือควบคุมไม่ได้มาตลอดครับเป็นแต่สมัยม.4
อืม อืม
ซึ่งไอ้ความที่มันควบคุมไม่ได้เนี่ยครับมันส่งผลมาทางร่างกายด้วยคือต้องบอกอย่างนี้ครับว่าสมัยที่เป็นช่วงวัยรุ่นเนี่ยร่างกายมันยังเอาอยู่มันยังรับได้แต่ว่าเรารู้ตัวแล้วแหละว่าเรามีความเครียดเนาะอาการที่เป็นก็คือกล้ามเนื้อก็จะเกร็งตึงอะไรเงี้ยนะฮะคอบ่าไหล่อะไรเงี้ยเหมือนแบบออฟฟิศซินโดรมนะแต่ว่าทั้งที่เราไม่ได้นั่งทำงานนานเราก็ควบคุมปลายประสาทไม่ได้มือสั่นเนี่ยอย่างเงี้ยเดี๋ยวผมทำให้ดูไม่แน่ใจเห็นไหมครับเห็นว่ามือสั่นไหมฮะแต่เดิมสั่นกว่านี้อีกครับอันนี้คือดีขึ้นแล้วนะแต่เดิมผมมาสั่นจนแบบผมปอกกระเทียมไม่ได้แล้วก็ผมกินก๋วยเตี๋ยวไม่ได้ครับต้องแบบสองอันอะเวลากินเส้นเอาช้อนประคอง
ค่ะ อืม อืม อืม
<laughs> กินน้ำเอาตะเกียบประคองอย่างเงี้ยครับวันก่อนก็เพิ่งไปกินก๋วยเตี๋ยวมาแล้วแบบเฮ้ยเรากินได้แล้วอะคือมันยังสั่นอยู่นะแต่แบบเฮ้ยเรากินได้อะมันไม่ต้องประคองแล้วอันนี้คือแบบผมรู้สึกว่ามีความสุขมากขึ้นเยอะเลย
อืม อืม อืม
<laughs> กับการใช้ Healy แค่ไม่กี่วันเองตั้งแต่ต
อืม อื้ม
นเดือนอะไรเงี้ยนะฮะปัญหามันก็มี
สุดยอด
มาเรื่อยๆล่ะกับร่างกายเราเนาะ จนที่มันกระทบหนักจนผมเริ่มที่จะไม่ไหวแล้วคือตอนเรียนโทฮะผมเกือบจะเรียนไม่จบผมเรียนไปต้อง3ปี จากที่เล่ามาว่าผมเป็นคนเรียนเก่งแล้วผมทำนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยตั้งใจตลอดนะฮะแต่เรียนต้อง3ปีเกือบจะเรียนไม่จบนะฮะแล้วก็ตอนนั้นก็ไปทำงานเนาะเขาก็มีโอกาสให้เราไปเรียนต่อด็อกเตอร์อะไรเงี้ยแต่แบบดูแล้วสงสัยไม่รอดนะครับทุกวันนี้ก็ยังไม่ได้เรียนต่อนะฮะเพราะว่าเข้าใจว่าตัวเองอ่ะไปน่าจะไปไม่ไหวในอนาคตถ้าใช้
อืม
Healy แล้วมันดีขึ้นเรื่อยๆดีขึ้นเรื่อยๆเนี่ยอีกหน่อยอาจจะไปเรียนต่อก็เป็นหนึ่ง
ค่ะ
ในความฝันอะไรเงี้ยผมอยู่กับไอ้พวกอาการอย่างเงี้ยฮะมือสั่นไอ้ปวดคอปวดกล้ามเนื้อเครียดจนกัดฟันนะ
อืม
ถ้าสังเกตไม่น่าจะเห็นนะคือผมจะมีอาการคอฟันสึกทุกซี่เลยแล้วฟันผมเนี่ยอุดทุกซี่มาหมดละเนื่องจากตอนกลางคืนเรากัดแล้วก็เคี้ยวกรวบกรวบกรวบนี้เราไม่รู้นะแม่บอกต้องไปคุยกับหมอฟันนะครับแล้วก็ทำไอ้ที่กัดตอนนอนนะครับก็ไม่ค่อยได้ใช้แล้วเพราะว่ามันไม่ค่อยได้ผล
อืม อืม ค่ะ
<laughs> คือมันก็กัดอยู่ดี <laughs> คือมันแก้ที่ปลายเหตุนะครับมันก็กัดอยู่ดีรักษามาทุกแบบครับเนื่องจากเป็นแต่วัยรุ่นนะที่เฟลที่สุดที่แย่ที่สุดเลยคือตอนที่ไปกินยาพวกปรับสารเคมีในสมองนะครับมันไม่ใช่ตัวเราเลยอะพอกินเข้าไปแล้วครับแบบมีความสุขทั้งวันมือไม่สั่นนะมือไม่สั่นเลยแล้วก็อารมณ์ดีตลอดเวลาไม่เครียดเลยครับแต่ไม่ใช่ตัวเราเรามีความสุขทั้งวันเราจะง่วงทั้งวันเราหิวเราอยากจะกินทั้งวันทำงานไม่ได้
ค่ะ อืม
<laughs> เพราะว่ามันจะกินกับนอน <laughs> อะไรอย่างเงี้ยนะฮะผมก็กินอยู่พักนึงนะหลายเดือนจนแบบก็ยอมรับว่าก็ปล่อยเหอะก็มือสั่นก็ได้ก็ทำงานน้อยลงก็ได้แต่ว่าแบบเนี้ยไม่เอามันทำอะไรที่มันละเอียดไม่ได้ครับที่มันต้องหลังๆก็ต้องพยายามใช้กล้ามเนื้อเข้ามาช่วยฝึกกล้ามเนื้อเพราะนั้นอะไรที่ทำแบบด้วย
<chuckles> อืม
skill อ่ะด้วยความชำนาญมันยังพอทำได้แต่ของใหม่เวลาทำอะไรเงี้ยก็จะสั่นตลอดอย่างเงี้ยไอ้พวกยาคลายกล้ามเนื้อก็กินครับที่ว่าอาการปวดกินจนปวดท้องนะฮะคือกินเยอะมากเฟือกอ่อนก็ใส่เคยเห็นเฟือกอ่อนไหมครับ
มันกัด ค่ะ
ที่เขา ใส่คอแล้วคอจะเป็นอย่างเงี้ยฮะไม่ให้คอขยับ
ค่ะ
ก็ใส่ฝังเข็มก็ทำฮะ <laughs> อัลตราซาวด์ก็ใช้มาแล้วครับเอาไฟฟ้ามาช็อตหลังเนี่ยฮะรักษามาทุกแบบแล้วครับไม่หายสักอย่างแล้วครับ
ก็ไม่ได้ช่วยใช่ไหมคะ
คือมันประคับประคองฮะประคับประคองได้แต่ไม่หายขาดครับอย่างที่บอกคือป่วยมากเนาะก็เรียนก็แทบจะไม่จบทำงานก็ชีวิตก็ลำบากฮะ
อืม อืม
จนวันหนึ่งคือแบบมันทำงานไม่ได้แล้วครับต้องตัดสินใจเลิกคือพอเราเลิกทำปุ๊บอาการทุกอย่างลดลงมาเลยจากเลเวล100เนี่ยมันลดลงมา40เลยลดต่ำกว่าครึ่งเลยเพราะนั้นเรารู้เลยว่าทั้งหมดเนี่ยมันเกิดจากความเครียดเกิดจากการที่อาจจะว่าเราตั้งใจหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยมากเกินไปซึ่งถามว่าเลิกได้ไหมมันก็ไม่ค่อยได้อะครับเพราะว่าเป็น
อืม อืม ความเครียด
<laughs> คนที่แบบตั้งใจใส่ใจในทุกๆการกระทำแล้วแบบมันเหมือนเป็นนิสัยไปแล้วที่ชอบสังเกตตัวเองชอบสังเกตคนอื่นอะไรเงี้ยครับประมาณเนี้ยจนถึงทุกวันนี้ฮะก็ไม่ได้ทำงานประจำนะครับตอนนี้ถึงเป็นที่มาว่าทำงานออนไลน์มาขายของออนไลน์สอนหนังสือออนไลน์อะไรเงี้ยรับจ็อบบ้าง
อืม อืม
ฮะก็รักษาตัวไปเรื่อยๆผมก็ใช้นะไอ้พวกน้ำมันหอมระเหยเนี่ยแล้วก็ผมไปมากกว่านั้นอีกผมใช้น้ำมันกัญชาด้วยครับคือผมไปร่วมโครงการที่ของสาธารณสุขอะครับเป็นผู้ทดลองใช้น้ำมันเพื่อที่ดูว่ามันจะช่วยไหมจริงๆน้ำมันกัญชาช่วยมากเลยช่วยลดอาการทุกอย่างจากความเครียดการนอนไม่หลับการกัดฟันมือสั่นอะไรเงี้ยช่วยมากแต่ก็มีปัญหาอีกคือช่วงโควิดเนี่ยเขาก็จำกัดจำนวนคนเข้าไปอะครับที่จะไปรับ
อืม อืม อืม
แล้วมันก็ไกล <laughs> ผมก็ไม่ได้ใช้ตอนนี้ผมไม่ได้ใช้มา6เดือนแล้วมั้งครับอาการมือสั่นทุกอย่างก็กลับมาเป็นเหมือนเดิมเพราะว่าเหมือนว่าโรคพวกนี้มันรักษาไม่หายเนาะมันก็จะอยู่กับเราไปตลอดทั้งชีวิตแล้วจนมาได้
อืม
Healy เนี่ยแหละ Healy คือเหมือนแบบแทนน้ำมันกัญชาได้เลยคือเหมือนแบบแทน้การที่ก่อนหน้านี้ที่เราไปรักษามาทุกอย่างแทบจะแทนได้หมดเลยสำหรับผมนะคนอื่นผมไม่รู้แต่สำหรับผมอะถ้าผมไม่ต้องไปทำอัลตราซาวด์ผมไม่ต้องไปฝังเข็มแพงมากเลยนะฮะผมไม่ต้องไปใช้น้ำมันกัญชาผมว่าแค่นี้ผมพอใจละเนี่ยเดี๋ยวผมจะเล่านะฮะนี่ผมจดไว้ก็ 3วันแรกอะอาการมือสั่นที่ผมเป็นมาแต่วัยรุ่นนะ20กว่าปีนะมันดีขึ้นแบบจนตัวเราเนี่ยรู้สึกได้นะฮะอันนี้อาจจะเห็นสั่นนะแต่เมื่อก่อนสั่นกว่านี้ผ่านไปสัปดาห์นึงผมอย่างที่เล่าให้ฟังคือผมกินก๋วยเตี๋ยวได้ด้วย2มือมือขวาเส้นมือซ้ายน้ำซุปอย่างเงี้ยได้การนอนอะไรก็ดีขึ้นหลับง่ายขึ้นนานขึ้นเมื่อก่อนก็ต้องแบบกินอาหารเสริมช่วย
อืม โอ อืม ค่ะ อืมอืม อืม อืม อืม
ตอนนี้มันก็มีความรู้สึกว่าเหมือนอย่างที่คุยกันเนาะมันเป็นทางเลือกอะครับว่าผมก็ไม่ได้ละเลิกทำอย่างอื่นนะผมก็ยังใช้อยู่ทุกอย่างแหละแต่ใช้เจ้า Healy เนี่ยช่วยด้วยยิ่งมีทางเลือกมากขึ้นผมก็ happy มากขึ้นเพิ่มเติมอีกนิดนึงฮะสองวันก่อนเนี่ยผมไปเที่ยวทะเลมาไปโดนแดดโดนลมก็ฟังจากในกลุ่มนั่นแหละผมก็ใช้อะไรนะ
โอ้ยขอบคุณมากมากได้อยู่ค่ะ ค่ะ
immune system แล้วก็
อ่า
ชิล
คิวลิง
ใช่รอดฮะคือ
ค่ะ ค่ะ
ผมอะเมื่อก่อนตอนเด็กๆผมเป็นไซนัสอักเสบมันทำให้
อืม
ผมอ่อนแอต่อพวกอากาศเปลี่ยน
ทางเดินหายใจ
คือจะเป็นหวัดง่ายกว่าคนอื่น
ค่ะ
ง่ายมากๆแต่พอใช้ 2ตัวนี้รอดเฉยเลยครับมันก็ได้ผลนะคือนอกจากไอ้เรื่องมือสั่นเรื่องความเครียดแต่มันก็ยังเป็นอยู่นะแต่คือทุกอย่างมันดีขึ้นดีขึ้นค่อยๆดีขึ้นแล้วก็เรื่องหวัดเรื่องอะไรดีขึ้นอย่างวันนี้ผมไปฉีดวัคซีนมาเมื่อเช้าโควิดครั้งที่แล้วฉีดก็โดนฮะก็แบบไข้ขึ้นไปครึ่งวันอะไรเงี้ยนี่ผมก็นั่งใช้อิมมูแล้วก็ชิลอยู่
อืม ค่ะ อืม อืม
<laughs> เดี๋ยวดูว่าเย็นนี้จะรอดไหมนะครับก็ขอบคุณทุกคนฮะ
ค่ะ